มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ USER มาเต็มเลยเนี่ย
ครับก็เรียกได้ว่าพวกเราก็ห่างหายจากแฟนๆ USER ไปพอส่มควรนะครับที่เราแบบไม่ได้มาออกอีเวนต์เนี่ยมาเจอหน้าเจอตากันก็อาจจะคิดว่า
ใช
USER หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงพวกเรานะครับพวกเราก็คิดถึง USER เช่นกันครับก็ขอบคุณทาง sasi ด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับทำให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนวันนี้แถมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับแฟนๆด้วยครับ
วันนี้อากาศแบบว่าร้อนมากแต่ว่าผมก็คือขนเพลงมาเต้นแบบจุกๆมากเลยเออยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็ พวกเราก็ยังคงเต้นสะบัดเหมือนเดิมนะครับต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหนและช่วยพูดอย่างว่าอะไรนะพูดได้เลย
ก็ก็อะไรเราร้อนเราร้อนกว่า
เปล่าครับจะบอกว่า ใช่เราแบบเรามีความแบบ
เราร้อนกว่า
ร้อน
ร้อนแล้ว
แต่ว่าเราก็สู้เต็มที่อยู่ดีนี่คือ
แต่เราก็ต้องเราสู้มันปะ
อารมณ์ เราสู้มันครับผม
เราสู้มัน
สู้สู้ความมันครับผม
ไม่เราสู้แล้ว USER สู้มากนะครับวันนี้
ใช
ใช่ขอบคุณ
คือแบบว่า
่
มากนะครับ
แล้วก็น่ารักกันมากๆหลายๆคนก็นั่งตามแบบระเบียบกันดีครับก็
ใช่ครับผม
ทุกคนมากครับแล้วหลายๆคนก็แบบร้อนก็อย่าลืมกลับไปปลอบประโลมผิวด้วย
นั่นแหละ
อ่าโอเคค่ะวันนี้ก็คือพี่พี่พี่การกับพี่คิมนะคะ
ได้ครับ
ก็คือยังเป็นนักขายมือทองอยู่เหมือนเดิมยังไงคะ skill ตรงนี้ฝึกอะไรยังไงมาบ้าง
อ๋อ
ไม่แต่คือจริงๆหลังๆน้องๆก็เริ่มเริ่มแบบว่าเรียนรู้แล้วนะฮะเริ่มขายเก่งเหมือนผมแล้วครับ
จริงๆอ่ะ
ใครใครใครจะเป็นทายาทพี่กันคะเรื่องเนี้ยเรื่องขายของเนี่ย
จริงๆ จริงๆห้าคน
ผมว่าต่อไปเดี๋ยวห้าคนที่เดี๋ยวจะตามไปเอง
จริงครับห้าคนมันนอกออกกันก็คนไหนก็ได้แล้วครับหลังๆ
ก็คือแสดงว่าปีนี้ก็คือเราจะกวาดพรีเซนเตอร์อีกหลายชิ้นเลยนะถ้าขายเก่งขนาดนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ยังมีอะไรเหลือว่างในตัวพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับผม
ยินดีอย่างยิ่งครับ
จริงครับ
สามารถเข้าได้เลยครับ
อ่ะให้อ่าน้องคิมลองขายหน่อยดีกว่า
ครับ
ลองขายวงเราหน่อยซิเออ
ก็สำหรับวง PROXIE นะครับผมก็เป็นวงน้องใหม่ไฟแรงนะครับเพิ่งเดบิวต์มาได้ครบหนึ่งขวบเองครับก็อยากจะฝากพี่ๆผู้ใหญ่นะครับผมใจดีนะครับ PROXIE ขายได้ทุกอย่างครับผมสากกะเบือยันเรือรบครับขอบคุณมากครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ
รับงานช่วยได้อาณาจักรครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เช่นกัน
งานบวชก็รับนะฮะ
วันนี้ วันนี้วันนี้คือเรา USER ประกาศ USER ที่ครบหนึ่งปีเหรอคะ
ใช
ใช่ครับผมเป็นวันนี้เลยครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ USER อยู่กับเราครบหนึ่งปีแล้ว
เอ่อใช่ครับ
วันนี้ถือเป็นวันเกิดของ USER ครับผมก็ซึ่งกว่าจะได้ชื่อ
เกิด
USER มาพวกเราก็แบบว่าระดมความคิดมาเยอะแยะมากมายอยู่
เกือบหนึ่งเดือนเนาะตอนนั้นระดมความคิดนานมาก
อ่า
ครับผมใช่ แต่ว่าสุดท้าย
กว่าจะผ่านกว่าจะผ่าน P-Sock มาได้
ใช่กว่าจะผ่าน
เออ
PROXIE นี่ซอกอะไรมาก็
เออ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 
ไวรัส
ไวรัสก็มีฮะ
ไวรัสองลิ
เออเราเรียกว่าสู้เรา USER คือสู้มาก
น้อง USER คือสู้
สู้ครับ
กว่าจะได้เป็น USER นี้แล้ววันนี้เราจะมีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะ
มากครับ
ครบหนึ่งปี
อืม
USER รออยู่
เฮ้ยคุณยิ้มยังไงคุณลียังไง
เออองค์นี้ยังไงเนี่ยเอาแล้ว
คุณยิ้มหวานนะ
หรือว่าเตรียมไว้แล้วหรือเปล่า
คือเชื่อว่าสิ่งที่พิเศษกับพวกเรา PROXIE เนี่ย USER ต้องตั้งตารอคอยแน่ๆเพราะพวกเรายังรอคอยเลยนั่นก็คืออัลบั้มของพวกเรา
อุ้ยเอาแล้ว
อ๋
PROXIE
อ่าใช
อ
ใช่
่
จะปล่อยอัลบั้มวันนี้เลยเหรอ
อ่าภายใน
ยังครับ
ยังครับยังครับยังครับอาจจะเร็วไปนิดนึงครับ
ห้า สี่ล้อเล่น
แต่รอให้ติดตามครับผมไม่นานไม่นานเกินรอแน่ครับ
ใช่ครับฝากอยากให้ทุกคนติดตามดีกว่าครับ
อ่าแสดงว่าอัลบั้มนี้คือจะเป็นของขวัญให้ USER
ใช่ครับผม
อ่ะถามหน่อย
นะครับจริง
เลิกรักเราเลิกอองลียังไงโลก
สะดุ้งสะดุ้งน้องผมสะดุ้งนิดนึง
โดนดึงอยู่เหรอโดนดึงอยู่หรือเปล่าอองลีอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า
ก็มีอย่างที่พี่กันบอกครับอัลบั้มนะครับอัลบั้ม
อัลบั้มมาอัลบั้ม
อ่า
รอติดตามนะครับ
อ่าอ่ะวิกเตอร์สบตาที่ล่าสุดยังไงคะพระเอก เอ็ม วี
เอ
อ่าเพลงเอ็ม
อ
วี วงมีนกับคุณทำไทย
คุยคุยเลยคุย
คุยคุย คุยคุยคุย
อ๋อเนี่ยได้คุยฮะได้คุย
ยังไงครับยังไงครับยังไง ผมก็สนุกมากๆเลยครับคือเหมือนแบบผมไม่เคย ถ่าย เอ็ม วี หรือถ่ายคอนเทนต์ที่แบบ กึ่งๆเท่อะครับมันจะน่ารักตลอดเลยครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วสนุกมากๆเลยครับเป็นแบบ
อ่า
หลอกแล้วครับ
แสดงว่า ตอนนี้เท่าไหร่นะคะกี่ขวบแล้วนะคะ
สิบแปดครับ
สิบแปดต้องรอยี่สิบเท่าโชกุนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือน่ารักแล้วมาเท่ใช่ป่ะแต่ของโชกุนนี่เขาน่ารักแล้วไปเซ็กซี่นะ
ไปเลยครับ
โอ้ยแล้วถ้าวิกเตอร์เซ็กซี่ทุกคนจะไหวไหมครับเนี่ย
เปล่า เออ
อุ้ย
ไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว
ไม่เอาไม่ไหว
USER ไม่น่ารอดนะลูก โอเคถามนิดนึงเอ่อหนังของเราเนอะจะลง Netflix แล้วเป็นยังไงบ้างคะเตรียมรอดูหรือว่าฝากให้แฟนๆติดตามยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็ภาพยนตร์ของเรานะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับก็จะเข้าในวันที่สองมิถุนายนนี้นะครับผมทาง Netflix นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วกันครับสำหรับใครที่พลาดตอนที่ฉายภาพยนตร์ไปไม่เป็นไรนะครับก็สามารถดูช่วงเวลาที่ทุกคนว่างจากงานหรือว่างจากเลิกเรียนได้เลยนะครับก็ฝากภาพยนตร์ดีๆน่ารักสดใสวัยรุ่นที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนแล้วกันครับผมที่มีความฝันแล้วก็รักในเสียงดนตรีแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็อยากให้ทุกคนรับชมกันเยอะๆครับ
เขายังจำซีนอะไรนะน้องหมาได้ไหมอ่ะสองคนนี้ยังไงคะ
พูดเหมือนคุณร่มนะ
ไม่ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าทุกคนอาจจะงงว่าใครเป็นคนเล่นนะครับ
เฮ้ย
อ่ะเล่นเป็นใครก่อนเล่นเป็นใครอ่ะ
เล่นเป็นใคร
หน้าตา
ตัวละครเป็น
ดีกว่า
อาจจะ
ยังไง
เล่นเป็นใคร
หน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนไป
บ้าง
อ่ะงั้นลองบอก
อ่ะ
ชื่อตัวละครก่อนไหม
ครับคุณ
ไม่คุณจะบอกเดี๋ยวก่อนคุณจะบอกว่าคุณหล่อขึ้นเหรอคะ
อุ้ยหล่อใช่ไหมครับ
แน่นอน
อ๋อขอบคุณครับ คุณนะครับโชกุนปวลินศรีชัยชนะนะครับ
โอ้โห
โอเคอ่ะ
Proxy จากวง
โอ้โห
PROXIE นะครับ
โอ้โหอ่ะอีก
โอเคอ่ะ
ในเรื่องของ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ รับบทเป็นต่อเต่าต่อตะวันนะครับผมก็เป็นตะวันครับผมเป็นอ่าคนอ่าอะไรนะ
พวกแบบว่า
ผมสั้นๆนะเออ
อ่ะผมหน้าม้าเตอร์
น่ารักเจอหน่อยนะครับก็ฝากไปดูด้วยนะครับ
น่ารักน่ารัก
ครับผมผมองลีออสการ์เวิร์วัตราเศรษฐ์นะครับ จาก PROXIE นะครับผมแล้วก็มาจากเอ่อ Dreamer Society นะครับ ก็มีบริษัทเอ่อประธานบริษัทเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ ไปแล้วก็เล่นเป็นเอ่อเซกินะครับ
เฮ้ยเป็นโฮป
ใช่
เป็นโฮปครับผม
ไม่รู้
ก็เป็นเอ่อนักเรียนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกครับผมก็รอติดตามได้ใน My Tempo นะครับ
ค่ะให้อีกคนหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เซกิตัวจริงมาแล้วครับ
เออเศรษฐกิจตัวจริง
ก็เล่นเล่นเป็นนักเรียนที่แบบว่าเล่นกีตาร์มากับโฮปครับ แต่ว่าจะเกิด conflict เจออะไรก็ต้องตามไปดูกันในหนัง
ค่ะ
โอ้ผมเล่นบทเป็นนิกครับ
ฮาร์ดดิกนะ
นิก
นิกนิกนิก
นิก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 
นิกครับผมแต่ในในในหนังอาจจะไม่มีบทพูดแต่ว่าต้องดูต้องรอดูซีรีส์ครับ
อ่าขอบคุณที่ยิงนะ เข้าให้พี่แต่จะให้คุณครูก่อน
คุณครูคุณครู
อ่าคุณคิมสองคุณสองคนอ่าแนะนำ
อ๋อคุณครูก่อนครูก่อนก่อน
ใครครูครับผมเป็นนักเรียน
เอออ่า
โอ้โหนักเรียนขายาวเชียว
นักเรียนที่จบมาแล้วไง
ไม่เป็นนักเรียนฝึกหัดครูครูฝึกหัดอ่า
เป็นนักเรียนฝึกสอนใช่เป็นครูฝึกสอนครับผมก็ผมเอ่อคิมปณธรจิรศาสตร์นะครับรับบทเป็นครูหว่องครับ
ขอแค่นี้เลยเหรอ
ครูหว่องครับก็มีนิสัยน่ารักเป็นกันเองครับ friendly อ่ะ
ขอแค่นี้เลย
เรามาถึงครูที่
พระเอกตัวจริงอ่ะ
พระเอกตัวจริง
ไม่ไม่จริงนะครับไม่จริงครับก็ผมการรัชนนท์เรือนเพชรนะครับในเรื่องรับบทเป็นครูโรจน์นะครับก็จริงๆหน้าที่ของผมคือคอยสอนนักเรียนครับแต่ว่าหลักๆผมจะเป็นคนปลุกปั้นแล้วกันแล้วก็คอยดูแลโฮปกับเซกิเป็นหลักครับผมที่ทำให้เขาเล่นเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบว่าดูโอด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เป็นคุณครูที่ พยายามจะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเท่าที่ทำได้ครับก็อยากให้ดูติดตามแล้วกันนะครับว่าในเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเหตุการณ์จะมีสนุกสนุกหรือมีความเครียดความเศร้ายังไงก็อย่าลืมรับชมใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนด้วยนะครับ
และในส่วนของซีรีส์นะคะแฟนๆเขายังรอคอยอยู่ยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อส่วนในเรื่องของซีรีส์อยากจะให้รอติดตาม
ใช่ครับ
กันต่อก่อนแล้วกันนะครับพวกเรา PROXIE เองก็ตื่นเต้นที่จะรอชมเหมือนกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรอัปเดตขึ้นหน้าเดี๋ยวเราจะจะให้ทาง
ก็รอ
Official แจ้งทุกๆคนอีกทีครับ
พี่ถามพี่ถามเลยสิความสำเร็จของ PROXIE ตอนนี้เนี่ยเออพี่ติ๊กเขาว่ายังไงบ้างพี่ติ๊กเขาแบบว่าว่ายังไงบ้างที่แบบว่าเรามาถึงตรงนี้กันได้
เอ่อก็จริงๆเราก็ได้คุยกับพี่ติ๊กกันตลอดเลยนะครับจริงๆพี่ติ๊กก็ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยครับผมที่เป็นเหมือนตัวแทนของพี่ติ๊กแล้วกันนะครับที่ช่วยกันสร้างความฝันทั้งของเราเองและของพี่ติ๊กเนี่ยให้แบบว่าไปได้อีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ยังขอไม่พูดว่าตอนนี้พวกเราประสบความสำเร็จแล้วแล้วกันนะครับเรียกได้ว่า
เป็นแค่จุดเริ่มต้น
เป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นเก้าหนึ่งเก้าแล้วกันครับที่พวกเราค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพิ่มมากขึ้นแต่พี่ติ๊กก็ยังบอกเสมอครับว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะครับเรายังมีเป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการที่ออกไปทำงานสู่ต่างประเทศหรือว่าการที่เราได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินต่างๆในอนาคตหรือถ้าในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือได้มีโปรเจกต์อะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายก็อยากจะขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยครับที่เป็นกำลังใจพวกเราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งผู้ใหญ่ของเราทีมงานของเราแล้วก็ user ของทุก user ของเราทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับพี่ติ๊กและพวกเราก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆครับ
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ